ชีวิตคนก็ต้องเดินไปข้างหน้า ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้า ถ้าชีวิตถอยหลัง ถ้าถอยหลังเนี่ยมันก็ไม่ไปไม่ถึงแหละ ถ้าเดินไปข้างหน้าสักวันหนึ่งมันก็ถึง หลักชีวิตคนก็ต้องอาศัยหลักการเป็นอยู่ จิตใจ ชีวิตจิตใจ ชีวิตเราก็อยู่ด้วยอาหาร ชีวิตอยู่ด้วยอาหาร มีข้าวมีน้ำชีวิตก็พออยู่ได้ จิตใจก็อยู่ด้วยศีลด้วยธรรม ก็มีอยู่สองอย่างชีวิตมนุษย์ ร่างกายเราก็อยู่ด้วยอาหาร ข้าวน้ำเสื้อผ้า จิตใจเราก็อยู่ในศีลในทานในภาวนา ถ้าเราอยู่ได้สองอย่างในชีวิตเราก็จะมีความสุข ความสุขมันก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ทั้งกายทั้งใจ แต่ความสุขทางใจมันจะอยู่ได้นานตลอดกาล แต่ความสุขทางกายมันสุขแป๊บเดียว สุขแป๊บเดียว หิวทานข้าวก็บรรเทาทุกข์ไป ร้อนก็อาบน้ำก็บรรเทาไปนิดนึง เจ็บไข้ได้ป่วย มันก็จะบรรเทาได้ไม่มาก แต่ร่างกายนะ มันก็จะมีทุกข์ของมันอยู่ตลอด เพราะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ เรียนรู้ว่า เอ๊ะ ชีวิตเรา ที่เราเกิดมาก็ต้องเรียนรู้ตามมหาวิทยาลัย เราชอบอาชีพอันไหนเราก็เรียนเอา จิตใจเราก็เรียนรู้ เรียนรู้ศาสนา ศาสนาจะเป็นประโยชน์อะไรเราก็เรียนรู้เอา ถ้าเราไม่เรียนรู้ เราไม่เคยประพฤติปฏิบัติ เราก็จะสงสัยว่ามันดีอย่างไร ให้ประโยชน์เราได้อะไรบ้าง ถ้าเราลงมือทำแล้วเราจะรู้นะ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่รู้ ทุกอย่างก็ต้องเรียนรู้นี่แหละ อาชีพการงานแล้วก็เรียนรู้ เรียนรู้วิชาการต่างๆ ตามมหาวิทยาลัย แต่บางคนก็เรียนด้วยประสบการณ์ ลองผิดลองถูกไม่ค่อยรู้ ค่อยรู้ค่อยเข้าใจ ในอาชีพการงานนั้นๆ แล้วก็มีอาชีพการงาน มีได้อยู่ได้กินกัน แต่จิตใจเราเนี่ยมันก็ต้องอาศัยหลักศาสนานะ กายหรือจิตเนี่ยสองอย่าง จิตหรือจิตใจนี่แหละ อันนี้เราจะหาอันไหนอ่ะเป็นอาหารของใจ ถ้าเรามีความร้อนใจไปอยู่ในห้องแอร์ใจมันก็ร้อนนะ ใจมันก็วนก็วายหงุดหงิดฟุ้งซ่านอยู่เหมือนเดิม เรามีเงินมีทองมากๆ ถ้าใจเรามีปัญหามันก็หงุดหงิดฟุ้งซ่านเหมือนเดิม หรือเราไม่มีเงิน มันก็อยู่ที่เรานั่นแหละ เราต้องศึกษาในหลักธรรมะให้ได้ ถ้าเราศึกษาหลักธรรมะให้เข้าใจ ความสุขมันก็ไม่อยู่กับคนใดคนหนึ่ง มันอยู่ที่คนเรียนรู้และปฏิบัติเอา เพราะธรรมะนั้นให้ความสุขกับทุกคน จะเป็นหญิงเป็นชายคนจนคนรวย ถ้าเราเข้าใจเราก็จะมีความสุขอย่างบุญเนี่ยเป็นยังไงเราต้องศึกษาทำไมจึงแสวงบุญ ถ้าเราเข้าใจง่ายบุญก็คือความสุขใจนั่นแหละ ทำแล้วมันสุขใจ ช่วยคนอื่นแล้วมันสุขใจสบายใจนะเป็นบุญ สมาธิคืออะไรสมาธิคือความตั้งมั่นความสงบไม่ฟุ้งซ่าน ทำอะไรก็ อยู่ในงานนั้นๆก็เรียกว่ามีความตั้งมั่นในการกระทำความสุขมันก็เกิดขึ้นทางใจ ไม่ฟุ้งซ่าน ภาวนาก็คือเรียนรู้นั่นแหละภาวนาคำว่าภาวนาทำปัญญาให้เกิด เราทำอะไรอย่าให้ปัญญาเรามากขึ้นน้อยขึ้นหรือมากขึ้นหรือไม่มากมันก็อยู่ที่เรา ถ้าเรามีมากขึ้นหน้าที่การงานเราก็ก้าวหน้าบริหารงานก็ก้าวหน้า แต่ว่าปัญญาเรามีมันก็จะพิจารณาไปเรื่อยๆจะปรับปรุงการงานหน้าที่อย่างไรบ้าง ปัญญานั่นแหละจะรู้บุญรู้คุณ รู้พ่อรู้แม่ รู้ผู้มีพระคุณ รู้คุณของพระศาสนา รู้คุณของประเทศชาติ ปัญญาเมื่อจะพิจารณารู้เข้าใจในสิ่งนั้นๆ สิ่งไหนดี สิ่งไหนไม่ดี ปัญญามันก็จะกลั่นกรอง สิ่งนี้ไม่ดี สิ่งนี้ดี ส่วนมากคนเราก็จะรู้อยู่ว่าอันไหนดีไม่ดี ส่วนมากก็จะรู้กัน ถึงไม่เรียนรู้ก็พอเข้าใจนะว่าสิ่งไหนดีไม่ดี เนี่ย อย่างเรามองเห็นเนี่ย ตะขาบเหมือนกัน แมลงป่องเหมือนกัน มดเหมือนกัน แต่เราก็มองเห็นก็รู้ว่ามันมีพิษ ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน เราก็รู้แล้วว่าสิ่งนั้นมันไม่ดี อันตราย แต่ถ้าคนเคยถูกสัมผัส ถูกแมลงป่องต่อย ก็จะรู้แล้วว่ามันเจ็บขนาดไหน มดแดงกัดเจ็บขนาดไหนก็จะรู้แล้ว ตะขาบกัดเจ็บขนาดไหนก็จะรู้ อันนี้ก็ว่ารู้ด้วยการประสบการณ์มา หรือได้คุยถูกมา รู้แล้ว แต่ถ้าความรู้ที่ยังไม่มีประสบการณ์ เราก็รู้ไม่จริงอะ รู้ไม่นาน รู้แล้วแก้ปัญหาไม่ค่อยได้ อย่างคนมีธรรมะกับรู้ธรรมะน่ะมันต่างกันนะ คนรู้ธรรมะก็ศึกษาเรียนรู้ท่องจำเอา คนมีธรรมะมันก็จะมีอยู่ในใจ ถ้าอย่างเขาถามเราว่า เอาตา ซื้อของไหม มีเงินไหม มี แต่เงินอยู่ไหน นู่นอยู่บ้าน อยู่ธนาคาร อันนี้คือคนรู้ธรรมะ เอามาใช้การในปัจจุบันไม่ได้ มีเงิน แต่ไม่ทันการ กว่าจะไปเบิก กว่าจะไปเอามา แต่ถามคนหนึ่ง ยาย ซื้อของไหม ซื้อ แน่ มีเงินไหม มีในกระเป๋า จกมา ซื้อเลย นี่คือคนมีธรรมะ ก็จะแก้ปัญหาได้ปุ๊บปั๊บทันที เนี่ย มันจะต่างกัน คนมีธรรมะ คนรู้ธรรมะมันต่างกัน เนี่ย คนมีธรรมะก็คือมีอยู่ในใจ เกิดขึ้น นี่แหละ มันจะมีคุณค่า มีประโยชน์ ธรรมะเอามาแก้ไขตรงนี้ได้ เกิดปัญหาตรงนี้แก้ไขตรงนี้ เกิดความวุ่นวายใจ หรือทำงานไปก็แก้ปัญหาได้ทันที ไม่ต้องถามใคร เพราะคนมีธรรมะ มีศีลมีสมาธิมีปัญญาเนี่ยมันจะรู้นะ เพราะฉะนั้นชีวิตเราก็ต้อง สู้ต่อไป ชีวิตเรามันผ่านไปอายุมันก็น้อยลงเรื่อยเนี่ย แต่เราก็จะเอาชีวิตที่เหลืออยู่สร้างประโยชน์ช่วยบ้านช่วยเมืองช่วยศาสนา ช่วยตัวเอง ให้อยู่ได้ ให้อยู่ได้มีอายุยืนจะได้มี การบำเพ็ญบุญตัวเองให้ได้มากๆถ้าเราไม่ได้มากจนหมดจากกิเลสก็ยิ่งดีนั่นแหละ ถ้ามีบุญมันก็ไปแค่สวรรค์ มีสมาธิก็ไปอยู่แค่พรหม มีปัญญาเราก็อาจจะไปอยู่โน่น อยู่นิพพาน หมดจากกิเลส เพราะว่า ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยตามระดับขั้น ก็เดินทางต่อไป เนาะ สักวันมันก็คงถึงแหละถ้าเราเดินทาง ถ้าเราหยุดมันก็ไม่ถึง